สวัสดีปีใหม่จงไร้โศก ศพแต่โชคดีงามตามสนอง หวังสิ่งใดได้สมอารมณ์ปอง ทรัพย์เนืองนองไหลมาดังวารี Happy New Year ขอเจริญพรท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยสวนดุสิต ท่านรองอธิการบดี ท่านเจ้าหน้าที่ และนักศึกษา ผู้ใจบุญใจกุศลที่รักทุกท่านทุกคน เป็นที่ประจักษ์ว่า เวลาหนึ่งปีที่ผ่านไป เป็นระยะเวลาที่รวดเร็ว และที่สำคัญ ปีเก่าผ่านไปปีใหม่ผ่านเข้ามา สิ่งที่เราท่านทั้งหลาย ได้รับโดยทั่วกัน และได้มาฟรีๆโดยไม่ต้องเสียเงินเสียทอง ก็คือความแก่ ขออภัยนะ อาจจะแสลงหูไปบ้าง ความแก่ได้มาฟรีๆด้วยกันทุกคน ได้มาพร้อมกับปีใหม่นี่แหละ ทีนี้ท่านทั้งหลาย จะรู้ได้อย่างไรว่า ท่านทั้งหลายแก่ ให้สังเกต อาการต่อไปนี้ ถ้าใครมีลักษณะหรืออาการต่อไปนี้แสดงว่า เข้าขั้น คือหนึ่ง เวลานั่งมักจะหลับ แต่เวลานอนไม่ค่อยจะหลับ นอนแต่หัวค่ำ แต่ตื่นกลางดึก เวลาลุก มักจะล้ม เวลาก้มน่าจะมืด ทานน้อยลง แต่บ่นมากขึ้น <laughs> พูดแป๊บๆเดี๋ยวก็ลืม แต่เรื่องเก่าๆนั่งเล่าได้ทั้งวัน ถ้ามีอาการอย่างนี้ แสดงว่า เริ่มแก่ แต่ว่า ความรู้สึกนั้น ถ้าเป็นเด็ก พอปีใหม่ทีก็จะรู้สึกว่าได้ แต่ผู้ใหญ่จะรู้สึกว่าเสีย เด็กรู้สึกว่าได้เพราะ ได้วิวัฒนาการ เจริญเติบโตก้าวหน้า แต่ผู้ใหญ่รู้สึกว่าเสีย เพราะวันเวลาที่ผ่านไปมันก็นำเอาความหนุ่มความสาวความเข้มแข็ง ทุกสิ่งทุกอย่างไปด้วย ไม่รู้ว่าเวลาที่ผ่านไป กับเวลาที่เหลืออยู่อันไหนจะมากกว่ากัน แต่รวมความว่า ปีใหม่ทีหนึ่งเราก็สดใส จิตใจเบิกบาน คนโบราณจึงบอกว่า เก่าๆมันเป็นสนิมใหม่กว่ามันหน้าตาจุ๋มจิ๋ม เราจึง นิยมต้อนรับปีใหม่ ด้วยการ ทำบุญทำกุศล ที่ท่านทั้งหลาย เมื่อพูดถึงวันเวลากับชีวิต แท้จริงเราทุกคน มีวันเวลาที่เนื่องด้วยชีวิต อยู่คนละ3 วัน คือวันนี้ วันนี้แล้วก็พรุ่งนี้ มีอยู่3 วันนั้น วันนี้เป็นอดีต เราใช้ไปแล้ว พรุ่งนี้เป็นอนาคต ยังมาไม่ถึง จะได้ใช้หรือเปล่าไม่รู้ แต่วันที่เราจะทำอะไรได้ มีค่ามีความหมาย มีอยู่วันเดียวเท่านั้นคือวันนี้ เป็นปัจจุบันที่เรากำลังใช้อยู่ แล้วใน3 วันนี้ มีคุณต่อเราอย่างไร วานนี้ เป็นอดีตมีไว้สำหรับ เตือนใจ พรุ่งนี้ เป็นส่วนแห่งอนาคต มีไว้สำหรับให้เราเตรียมใจ แต่วันนี้เป็นปัจจุบัน มีไว้สำหรับให้เราตั้งใจ ถ้าเข้าใจอย่างนี้ เราจะได้ใช้วันเวลา ให้ถูกต้อง ท่านทั้งหลาย คนเราจะดีไม่ดีมันอยู่ที่สมอง อยู่ที่จิตอยู่ที่ความคิด เหมือนดังที่ท่านบอกว่า จิต มีไว้ตรอง สมอง มีไว้คิด ชีวิตมีไว้ต่อสู้ ศัตรูมีไว้เพิ่มพลัง ความหลัง มีไว้เป็นครู ปัจจุบันมีอยู่ ให้รีบ ทำดี นั่นก็คือทำหน้าที่ ของเราให้ท่านทั้งหลายบริบูรณ์ อะไรที่มันหย่อน ปีใหม่เราก็ขันให้ตึง อะไรที่มันตึงไป เราก็ผ่อนลงมา และหน้าที่ทุกอย่าง มีคุณต่อเราทั้งนั้น อาตมาจึงพูดอยู่เสมอว่า มีหน้าที่รู้หน้าที่ปฏิบัติหน้าที่ จะมีศักดิ์ศรีทั้งทางโลกและทางธรรม มีหน้าที่ไม่รู้หน้าที่ไม่ปฏิบัติหน้าที่ จะเสียศักดิ์ศรีทั้งทางโลกและทางธรรม คนเราจะมี ความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า อยู่ที่การใส่ใจต่อหน้าที่ บางท่าน สนใจแต่หน้าตาแต่ละเลยต่อหน้าที่ อย่างนี้ก็เอาดีได้ยาก ท่านจึงบอกว่าหน้าที่ดีก็มีหน้าชูราศี หน้าตาดีแต่ขี้เกียจคนเหยียดหยาม หน้าที่นั้นสำคัญกว่าคนหน้างาม หน้าตาดีหน้าที่สามไม่งามเอ่ย หน้าตาดี หน้าที่หย่อนยาน มันก็ไม่มีสง่าราศี หน้าตาขี้ริ้วขี้เรแต่หน้าที่ดี มันก็จะมาขับ ให้เราเป็นผู้มีสง่าราศี อ้าวพูดแล้วก็ไม่อยากจะให้ ละเลย หรือละลายกลายเป็นอากาศธาตุ อยากให้ทุกท่านจำได้ด้วย เอาว่าตามนะ หน้าที่ดีก็มีหน้าชูราศี ยังไม่ได้ทานข้าวใช่ไหม ดูมันแผ่วเหลือเกินเนี่ยไม่ค่อยมีพลังเลย เอาใหม่ หน้าที่ดีก็มีหน้าชูราศี หน้าตาดีแต่ขี้เกียจคนเหยียดหยาม หน้าที่นั้นสำคัญกว่าคนหน้างาม หน้าตาดีหน้าที่สามไม่งามเอ่ย เอาอีกเที่ยวเพื่อความแม่นยำ ไปมหาวิทยาลัยอื่นให้เที่ยวเดียว แต่สำหรับสวนดุสิตจะกี่เที่ยวก็ไม่มีปัญหา <laughs> หน้าที่ดีก็มีหน้าชูราศี หน้าตาดีแต่ขี้เกียจคนเหยียดหยาม หน้าที่นั้นสำคัญกว่าคนหน้างาม หน้าตาดีหน้าที่สามไม่งามเอ่ย เพราะฉะนั้น ท่านทั้งหลาย ต่อแต่นี้ไป เชิญว่าเอาเอง ว่าให้ขลังไม่ใช่ว่าให้ขำ เดี๋ยวพระก็กลับวัดท่านทั้งหลายก็ต้องว่าเอาเอง หน้าที่ทำให้เรามีกิน ทำให้เรามีเกียรติ ทำให้เรามีความก้าวหน้า และหน้าที่ทุกอย่าง ต้องทำต่อเนื่อง ไม่ใช่ทำทำหยุดหยุดเหมือนจิ้งจก ไอ้จิ้งจกวิ่งวิ่งเดี๋ยวก็หยุดวิ่งวิ่งเดี๋ยวก็หยุด แต่หน้าที่ของมนุษย์ จะบรรลุเป้าหมายต้องทำต่อเนื่อง คำว่าทำต่อเนื่องก็คือ ความพยายาม พยายามคืออะไร คือวิริยะ หรือความเพียรนั่นเอง ความพยายาม ไม่ได้การันตีว่า เราจะไม่พ่ายแพ้ แต่ที่แน่ๆความท้อแท้ ก็ไม่เคย ทำให้ใครชนะ ปีที่ผ่านไป อาจจะมีท้อบ้าง แต่ปีใหม่ อย่าไปถอย ท้อแท้ท้อถอย แสดงถึงความไม่ก้าวหน้า คนที่ทำอะไรด้วยความท้อแท้เบื่อหน่าย เขาเรียกว่าคนตายก่อนหมดอายุ เพราะนั้นต้องมีวิริยะอุตสาหะ ก้าวไปข้างหน้า ด้วยความหวัง ดีกว่าถอยหลังเพราะความเศร้า ล้มเพราะก้าวไปข้างหน้า ดีกว่ายืนเตะท่าอยู่กับที่ ที่ว่านี้อาตมาไม่ได้ว่าเอง พระพุทธเจ้าตรัสไว้ วายเมเถวะบุริโสยาวะอัตสะนิปทา เกิดเป็นคนต้องพยายามร่ำไปจนกว่าจะถึงที่หมายและได้ในสิ่งที่ปรารถนา โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านนักศึกษา การศึกษาทำให้คนฉลาด ในขณะเดียวกัน มารยาททำให้คนมีเสน่ห์ วิชาจรณะสัมปันโน วิชาเป็นอำนาจ มารยาทเป็นเสน่ห์ ข้อนี้อย่าลืม ปีใหม่ ขอให้มีสี่จง ในชีวิต จงอะไรมั่ง จงอดทนให้ได้อย่างก้อนหิน จงติดดินให้ได้อย่างต้นหญ้า จงใจกว้างให้ได้อย่างท้องฟ้า มุ่งไปข้างหน้าให้ได้ ดังสายทาน แล้วชีวิตในปีใหม่ ของเราจะสดใสไพโรจน์ ท่านทั้งหลาย อยู่ในโลกต้องเข้าใจโลก และอย่าไป ขวางโลก ถ้า เราขวางโลก สุดท้ายเราจะกลายเป็นคนรกโลก เข้าใจคน จะได้บริวาร เข้าใจงานจะได้ผลสำฤทธิ์ เข้าใจชีวิตเราจะได้ความสุข เข้าใจทุกข์ แสดงว่า เราเป็นผู้เข้าถึงธรรมคือธรรมะ เพราะนั้นทุกอย่าง อยู่ที่การศึกษา จะพูด ก็อย่าให้เป็นพิษ จะคิดก็อย่าให้เป็นกรรม จะทำก็อย่าให้เป็นโทษ จะโกรธก็อย่าให้เป็นภัย เพราะฉะนั้น ในปีใหม่ ถามว่าอยู่อย่างไรให้เป็นสุขในยุคปัจจุบัน ย่อแล้วนะ สงสารท่านทั้งหลายที่ยืน แต่พระก็ยืนเหมือนกันนะ <laughs> อยู่อย่างไรให้เป็นสุขในยุคปัจจุบัน นักปราชญ์ท่านบอกว่า มันต้องมีศิลปะในการอยู่ ถามว่าอยู่อย่างไร อยู่กับตน ให้คิดบวก อยู่กับพวก ให้เมตตา อยู่กับปัญหาให้ลงมือแก้ อยู่กับพ่อแม่ให้กตัญญู อยู่กับผู้รู้ให้ถ่อมตน อยู่กับชุมชนให้สร้างความดี จะพูดแต่ละทีก็ให้มีความคิด ถ้าอยู่ม.สวนดุสิต ต้องรู้รักสามัคคี ร่วมด้วยช่วยกัน สร้างสรรค์ มหาวิทยาลัยของเราให้เจริญ ก้าวหน้า ซึ่งความจริงก็เจริญอยู่แล้วแต่ให้ก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไป ตั้งใจทำวันนี้ให้ดีก่อน อย่าอาวรณ์ถึงพรุ่งนี้หรือวันไหน หากวันนี้ดีได้ดังตั้งใจ จงมั่นใจวันต่อไป ต้องได้ดี เพราะอย่างนั้นท่านทั้งหลาย ดวงตก เขาบอกว่าให้หมั่นทำบุญ ดวงหนุนก็ให้หมั่นทำดี แล้วชีวีของเราก็จะมีความสุข ขออวยพร เป็นของขวัญวันปีใหม่ ประสงค์ใดสมฤทัยปรารถนา เจริญมั่นในธรรมะพระสัมมาเจริญค่าเจริญคุณบุญทวี วันเดือนปีหมุนเวียนเปลี่ยนวาระ ลดเลิกละอบายให้ไกลหนี ก่อกุศลผลกรรมด้วยธรรมดี เชกชะนี้จะมีสุข ทุกเมื่อเอ่ย จบเอ่ยจบทีเพียงนี้ก่อน จำเอ่ยจำจรอาวรหา จากเอ่ยจากทีใช่จากลาพบกันปีหน้าท่านิมนต์ ขอเจริญพร